หมดนี่ผมจ่ายไป 16,000 เลยนะครับผมนะแค่นี้ที่เห็น20ใบผมซื้อมา 16,000 บาทนะใครมีนะแบงค์50ตังค์แบบนี้สวยๆผมซื้อใบละ800นะ ทั้งหมดนี้ผมซื้อไป 16,000 นะใครมีมากกว่า20ใบผมก็ยินดียอมรับซื้อนะยังรับซื้ออยู่เหมือนเดิมนะจะมีน้อยมีมากเอามาได้เลยถ้าขอให้สภาพสวยใหม่แบบนี้ใบละ800มีเท่าไหร่ผมรับซื้อไม่อั้นนะครับ50ตังค์ผ่านร9รุ่นแรกของรัชกาลที่9นะแบบนี้สวยๆใหม่ๆผมรับซื้อยินดีรับซื้อมีเยอะมีน้อยซื้อหมดนะครับใครมีแบงค์ร7ร8นะสภาพสวยๆรุ่นเก่าๆไม่อยากขายผิดราคาไม่อยากขายถูกเกินไปต้องมาขายที่ผมเก่งบุรินทิกเท่านั้นนะครับการันตีราคาว่าซื้อดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแน่นอนนะ จะมีกี่ใบเอามาได้เลยนะครับผมซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ ที่ร้านบุรินทิกเท่านั้นนะ เนี่ยแบงค์50ตังค์ร9นะครับผม